างบัวหรือว่าอ่างปลา หน้าบ้านของเราเนี่ยของผมมาดูที่น้ำใสระดับนี้เลยนะครับผมมีตัวช่วยนะครับ เวลาเราให้อาหารปลาหรือว่าปลาที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันจะเกิดเป็นแอมโมเนียนะครับแอมโมเนียพวกเนี้ย ไออาหารพวกเนี้ยมันจะทำให้น้ำขุ่น ผมจะมีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบคทีเรียนะครับ THUNDER BAC นะครับ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์นะครับ เป็นแบคทีเรียที่กำจัด แอมโมเนียให้เป็นไนไตรท์และกลายเป็นไนเตรตนะครับ ตัวไนเตรตเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อระบบในอ่างของเรา ตัวนี้ผมไว้ได้เยอะเลยนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณสองช้อนนะครับ อ่างผมเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรนะครับเขามีปริมาณบอกนะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยทำให้น้ำใสนะครับเขามีช้อนมาให้แบบนี้เลย ตักใส่เข้าไป เนี่ยช้อนแบบนี้ ตักใส่ไปผมใส่ครั้งละสองช้อน เจ็ดวันผมก็จะใส่ทีนะครับ เจ็ดวันก็จะใส่ทีเป็นจุลินทรีย์ที่ปรับสภาพ สิ่งแวดล้อมในตู้ปลาให้สมบูรณ์นะครับครบวัฏจักรของไนโตรเจนนะครับสินค้า THUNDER BAC นะครับเป็นจุลินทรีย์ช่วย ผมจะปักพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะครับเข้าไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ